สวัสดีครับ สวัสดีกับบรรยากาศยามเช้าๆครับ อยู่ตลาดนาแกครับอำเภอนครพนม
เรียบร้อยครับ
ค่ะมาแล้วพอกันได้
ครับผม
อาชิตาชุมแพอาชิตาชุมแพเจอกับอาชิตะนาแก
พอชิตะไปเบิ่งเนื้อไป
ถ้าเบิ่งอยู่นี่บ่ต้องไปเบิ่งย่างบ่ได้เสีย
แม่หน่อยได้นี่แม่หน่อยสวัสดีจ้า ไม่ได้มาพี่จ๋าไปน่ะไปอยู่ไซมือแรงนะ บ้านยังบ้านแก่
บ้านแพง
บ้านอิหยัง
ไปมาถ่ายรูป
โพนแพงบ้านอิหยัง
บ้านโพนแพง
ครับ
ไปเลยแม่ไปถ่าย
แม่ถ่ายรูปด้วยสิ แม่อยากถ่ายรูปด้วย
เชิญเชิญถ่ายแม่
นี่หน่อไม้หวานไหมนี่หน่อไม้แบบนี้
เอาหน่อไม้สดบ่
เอาบ่ได้มีหม่องเฮ็ดกินแล้ว
ใครยังถ่ายรูป มันแสง แล้วมาถ่ายแม่ถ่ายด้วยลูก
ไปลงบ้านไหนตอนเย็นนะ
ใจแม่หน่อยลูก
บ้านอิหยังบ้านโพนแพงบ้านอิหยัง อำเภอนาแกครับ
เจ้าล่ะ
ลงบ้านนางเลิศบ้านคนแพงเดี๋ยวจะไปดู
เอาไว้ก้นของพระเจ้านะ
ดูทุกวัน กำลังตามข่าวล่าสุดอยู่
เอาเปิดกล้องมาแม่ เปิดเป็นเรื่องของเรา
เอาแม่หน่อยมาถ่ายด้วยสิแม่หน่อยนะแม่ เร็วเร็วเร็ว แม่หนูก็ชอบ แม่ก็ชอบ
ไม่เห็นเจ้าเด้อ เห็นแต่เฮา
ก็เราได้รูปเดียวได้
เพราะว่า
ถ่ายรูปก่อน เอาขึ้นอีกเอาขึ้น โอ้ยถ่ายไม่เต็มเลย ตายแล้วไม่ได้ไปไหนแล้ว
โอ้เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเอากระเป๋าเขามาหงายแล้ว
ไปเอาไปได้เห็นแต่ได้บ่
เอ้ย
ตัวจริงก็เพิ่มเป็นตะแพงจริงอยู่นะ
บูมมาเร็วๆบูมคู่กับมันนี้ก็ได้แล้ว
ไปบุ๋มเร็วๆให้แฟงถ่ายให้
แฟงไทยอยู่แม่
นานๆจะได้มาที่หนึ่งครับ ฝั่งจังหวัดนครพนมครับ
บูมอยู่กับเจนีหลายแล้วเนี่ย
แม่ค้า FC
มื้อแรกนี่บ่ล่ำนะลูก
ทั่วตลาดครับ
ล่ำแล้วหรือยัง
อุ๋งอิ๋งจะพาไปเด้อ
เจ๊หนัง
อุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งจะพาไปแม่บอกโทรศัพท์ก่อนเด้อ
แม่แม่แม่ขอคนนี้คนนี้คนเดียวคนนี้คนเดียว เดี๋ยวเอากองเราก่อนเอากองเราก่อนหนึ่งสองสามไปลงเรือหน่อยจ้าแมลงน่ะ
ถ่ายให้หน่อยหน่อยทีจ้ะบ่เห็นฮอตหน้า
ไอ้เนี่ย เอาไปลูกเอามามามาลูกมามา
ถ่ายให้หน่อย
แฟงร้านแม่นะ มันไฟมันแสงหลายเนาะ
ไฟมัน
ไฟมันเมื่อวาน
เจหนี
โอเค
เจหนีถ่ายคนแน่
โอ้ตายแล้วแม่
โอ้ยไฟ
บ้านนี้ผักกล้องตัวจริงเซอันดาสดสดน้ำแรงจะไป
กล้องใส่ไปเลยเดี๋ยวคนส่งให้เจ้าก็ได้
เอาก็ได้
มื้อแรงจะไปให้ทิปเพราะว่าดูหมอลำทุกวัน วันไหน
เราก็ดูทุกวัน
จ้า
โอ้ตายแล้วทำไมเฟซมาดิ
เขาถ่ายบอกเฟซมาดิ
ฮะ
ไปถ่าย
มาถ่ายให้มา เร็วๆไปถ่ายเลย
จะถ่ายไปจะส่งมาค่อยเด้อไปเดี๋ยวถ่ายจะต้องคนถ่ายก่อน
เดี๋ยวไปถึงเอากล้องแม่แป๊บนึง
ดูทุกวัน
เอาบังเราแล้ว ตอนนี้กำลังตามบ้านอยู่ เอาตายแล้ว เอา อันนี้จะได้ ยายเพียรเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาตะเลิศเอาไหมจะถ่ายให้นี่
FC มีทุกหม่องทุกบ่อนครับ น่าจะเป็นเที่ยวที่สองครับของจังหวัดนครพนมครับ
อยู่ไหน
ใช้อุ้งอิงอยู่บ่
ไป
ครับขอถ่ายรูปนำเนี่ยครับ
พี่ไทยมาพี่อันนี้พี่ผมถ่ายให้พี่นะ
เพชรบันเพง ขอถ่ายผมนะครับ ผ่านผมนะครับผ่านผมครับ
เจอโตเป็นๆแล้วนี่
เอาอีกภาพนะครับ ข้างๆได้บ่ครับ เอาจะดี
เอาพี่เดี๋ยวผมถ่ายให้นะ
ครับครับโอ้ยงามเลยเนาะ
พี่ถ่ายกับผมเนี่ย
ฮะ ถ่ายนี่ให้เพิ่นถ่ายนี่ ถ่ายอีก โอ้กองเพิ่นทันสมัย อย่าบังแม่ไล่นะให้บ่เห็น
จบจบ จบผม
เขาบอกว่าถ้าจับคู่อุ๋งอิ๋งแล้วจะได้ขาย ถ้าแม่ได้ขายแล้วแม่จะเอาตังค์ไปให้อุ๋งอิ๋ง
บ่ถ่ายเด้อ
นิดนึงเด้อ ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ว่าไทย
ไม่มีใครไปไหนใครรู้ไหม
อ่ะถ้าแม่ได้ขายที่แม่จะเอาตังค์ไปให้อุ๋งอิ๋ง10,000 บาทนะจริงนะอุ๋งอิ๋งนะโอเค เอาตอนนี้ให้น้ำเลยเด้อ
อันนี้น่ะของแม่แวว
ย้อนแสงเนี่ยจัง
ได้บ่ได้บ่ได้บ่
มันค่าแสงต้องหันมาทางนี้บ่
เอาอีกมาทางนี้ลูก
ภาพบ่ชัด
มาติดแม่เลยนะ
เออทางนี้ภาพชัดอยู่
จะไปบ้านอะไรเนี่ยบ้านพี่มาเนี่ยเหรอ
พากันมาแต่เช้านะครับ เลิกเรามาเลยบ่ครับ
ครับออกมาจากขอนแก่นครับ
เมื่อวานนี้อยู่ขอนแก่นเบิ่งอยู่ครับนี่ว่า
ออกจากขอนแก่นมา200กว่าโลเกือบ300โลครับ
ถ้าจับอุ๋งอิ๋งไม่ขายพี่แล้วจะเอาตังค์ไปให้อุ๋งอิ๋ง10,000 บาท
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ
เลขสามตัวแล้ว
ตลาดคึกคัก
โอเค
งามเลย
โอ้โหจะหาย
ใส่แม่น่ะใส่แม่นี่เด้ นี่
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ยมากับแม่
ได้ดิ
เอามาไอ้ดำไทยน้องเน็ต
ถ่ายให้หน่อยค่ะ
ดิงทางด้าน
คุณแม่ถ่ายให้หน่อย
ต้องมาเลยค่ะ
เอา
คุณลูกได้
ไม่ชอบเจอพี่ เดี๋ยวลูกถ่ายเดียวถ่ายเดียว ก็แดงใจกันนี่
นี่มันไม่มีของกินเลย
เออตำแหน่งนี่แหละ
ซาวโลบ่
จ้าจ้า
บ้านแพงนู่นอำเภอบ้านแพง
ไม่ บ้านนางเลิศพุ่มแกฮะนี่
อ๋อ
พุ่มเกีย
นึกว่าอยู่อำเภอบ้านแพง
เป็นพวงเลย พวงละ
ไปออมสิน
ก็ได้แพงได้เดี๋ยวนี้ครับ
ก็ไป
ซื้อกับข้าวก็ได้ไปเฮ็ดอยู่
ขึ้นรถไปตลาดออมสินนะ
ไปอีกตลาดหนึ่งบ่
อันนี้บ่มีแนวกิน เป็นตลาดสด
ตัวนี้เป็นตลาดสดเนาะบ่มีกับข้าว FC ทางอำเภอนาแกครับมื้อนี้ มาย่างตลาด FC หลายครับ ขอบคุณ FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
ซื้อไปก่อนได้เหรอ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาเบิ่งทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งบ่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทางเพจครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ร่ำๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ